สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมการแจก True Money ผ่านการแข่งขัน พี บี นะฮะ ก็ส่วนคนในที่แข่งเสียค่าสมัคร ยี่สิบ บาทด้วยกันนะเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะโอ้ยฝนวิ่งแล้ว คุณรักยังเลือดเต็มเออยิงปะทะกันแล้วปะทะกันแล้ว เย้ในตาที่หนึ่งคุณรักชนะนะฮะ
เออ
ใครมา
ไม่รู้ แล้วเขาให้มึง
ก็ล็อกส่งไอ้นั่นให้หน่อยสิอันนี้
นี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
โอเคงั้นเราไปละ
ยังอ้าวยัง ปะทะกันแล้วครับโอเค คุณเปิร์นตอนนี้ตานี้ชนะนะฮะ
โอ้
เย
เราแพ้แน่เลยอะแบบเนี้ย
้ อ้าวฆ่าตัวตายไม่ติดว่ะ
เนาะ
เปิร์นฆ่าแล้วที เปิร์นยิงทีดิ
อ่า
เอ
โอ้สับสนเลยจะยิงพี่กาล็อกแทน
ใครชนะ ใครชนะ ก็ รับไปเลยนะครับ
เราเพิ่งเคยแข่ง
ชนะก็ ต้องมันจะเป็นแมตช์แมตช์นะฮะ แล้วก็แข่งกันไปเรื่อยๆ มีมีมีด้วยกัน สามสองคู่สองคู่
มีด้วยกัน
แต่ว่า มีห้าคนครับ แต่ว่าคนคุณฟุกจะเป็นคนแข่งรอบในรอบที่สอง แล้วปะทะแล้วปะทะแล้วเอชโอ้ยิงกันแล้วครับ เย้
มันเหมือนสลับกันฆ่า เราฆ่าเราฆ่าเฟิร์นเฟิร์นก็มาฆ่าเราต่อ
ตอนนี้ใครจะชนะเราจะไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีแมตช์อื่นๆนะฮะ เออ ไปเลย โอ้เอาแล้ว ยังไม่เจอกันฮะ
อยู่ไหนอะ
ยังไม่เจอกันเลยนะโอ้เจอกันแล้วยิงเออปะทะกันแล้ว
จะตายแล้ว
เย้
มันเหมือนสลับกันฆ่านะ
เปิดเลือดเหลือสามอ่ะ
เราจะตายแล้วเนี่ย เฟิร์นมีเลือดเท่าไหร่ร้อยหนึ่งมา
ร้อยยี่สิบ
เอ้า
จริงๆมันผิดกฎ
เออ
แต่ไม่เป็นไรช่างมัน
อะไรอ่ะ
เฟิร์นไม่รู้ไงเฟิร์นไม่รู้ ทักแล้วโอ้ยเฟิร์นเหลืออ๋อเฟิร์นเลือดร้อยหนึ่งว่ะ
เอาเลือดร้อยหรือร้อยยี่สิบอ่ะน่ะ
ร้อยร้อย มั้ง ตอนนี้ร้อย ยิงแล้ว เอช เออแย่แล้ว แย่แล้วครับแย่แล้ว ยัดระเบิดยิงเฮ้ยอึบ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 อือ แย่แล้วแย่แล้วครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลย
เออเฟิร์นนำไปแล้วครับ
มาก โอ้แพ้แล้วเนี่ย แพ้ยังไงก็ต้องไปเจอทีมอื่นใช่ไหมกับเรา
ต้องไปเจอกับคนแพ้ของทีมอีกทีหนึ่ง
เลยไฟเลย
เฟิร์น
อ้าวแล้วเข้ามาไม่ทันเหรอ
เฟิร์นจะชนะอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เออ ตอนนี้สงสัยเฟิร์นจะแพ้ว่ะหรือเปล่า
เฟิร์นฉัน เราแพ้แล้วเลือดแปดสิบไอ้เฟิร์นเฟิร์นเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอก
ดูให้หน่อย โอ้
เออจบครับ แมตช์ที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอตัดไปที่แมตช์ที่สองกันเลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เห็นไหมแพ้แล้ว
ปาปา
ฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับการแข่งของทุกคู่ที่สองนะฮะระหว่างคุณ ฮานองกับคุณเฮลไนเซอร์นะฮะ
โอ้โห
ปา ทุบปา
ปะทะกันแล้วปะทะกันแล้วเย้ตอนนี้ฮานองชนะเป็นหนึ่งแล้วนะครับ
ทำไมตอนก่อนนะสิบสี่ตอนนี้
ขอลบคะแนนของเฮ้ยเดี๋ยวเราให้คะแนนทั้งสองคนเอง ไม่ฆ่าตัวตายไม่ได้ มัดยิงนาทีอยู่ไหน
ยา เมย
แล้วโอ้โหเอ้ยยิงกันแล้วเหรอ
เออยิงนาทีนี้ จะได้ดูไง โอเคยังไม่เจอกันครับเจอแล้วเย้
อ้าวไอ้ช็อตยังไม่ได้
ฮ่าฮ่าน้อง headshot ครับ
โอ้ยอด น้องสึกบึงบังขึ้นมา
เด้งเลย
เอาคะแนนจากครั้งที่หนึ่งไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ครับต้องคะแนนจากครั้งนี้ครับ
อ้าวระเบิดระเบิด
อ่าเจอกันแล้วนะคุณเฮลไนเอ้ยคุณตำนานฆ่าตัวตายครับโอเคสองต่อหนึ่งจริงๆเนี่ยคุณเฮลไนเซอร์ใช้คลิปมันค่อนข้างที่จะกะโหลกกะลามากเพราะว่ามันดูกินเกียนนะ
คุณทันใช้ เอ็ม พี เจ็ด ใช่ไหมครับ
เออ
อ่ะ เปลี่ยนก็ได้
แอช
จะเสียงดังเด้
เอ้ยเจอแล้วเอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
คุณเอเซอร์
อึ้งเลย
นะฮะ
แปดนัด
ต้องแข่งรอบชิงนะฮะรอบสุดท้ายชิงที่หนึ่งเนี่ยผมจะให้ทุกคนใช้ เค วัน นะครับ
อ้าวอ๋อเมื่อกี้มันแบบว่า
เออ
โอ้ย
พีทูนะฮะ
สามต่อสองแล้ว ทำไมคุณฮานอง เป็นเช่นนี้ล่ะครับตะกี้ยังปึงปังอยู่เลยนะฮะ
เมื่อกี้ยัง บึงบังบึงบึง ผมจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ฆ่าตัวตาย
ไม่แน่นะเอาละเอาไฟกันแล้วนี่
ไม่ต้องฆ่าแล้ว
เค วัน
สงสัยเราจะรู้ผลกันแล้วนะฮะ คุณฮานอง
ใช่แล้ว
คุณฮานองชนะครับ
เอาเย้
พูดเล่น
อ้าว
นะที่ไหนล่ะ ก็ดูแข่งกันเองสิ จะเจอกันแล้ว เจอกันยังครับ เจอนะเจอกันแล้ว เย้ โอ้ย
โอ้โห
น่าเสียดายเลื่อนห่างกันนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปที่แมตช์ที่สองเลยนะฮะ สองคู่นี้เราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะฮะ นั่นก็คือเฟิร์น and เฮลไนเซอร์นะครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับแมตช์ผู้แพ้กันนะฮะ
ชมเชยคุณได้เท่าไหร่
จากการแข่งทั้งสองแมตช์เราก็จะมาแข่งผู้แพ้ทั้งสองคนก็จะมาแข่งซึ่งกันและกันนะครับ
นักครัช
มาไป
ว่าเมื่อกี้เรา
Let's going on ปะทะอ่ะปะทะกันแล้ว
เฮ้ย รักอยู่ไหนอ่ะ
ปะทะกันแล้ว ปะทะกันแล้ว
มองไม่เห็นเหรอ
อื้ออื้ออื้อจบ
โอ้โห
เนี่ย
เย้
ใครแพ้อะ
ปืนเอ็ม พีเจ็ดมันยิงเร็ว
รักแพ้ รัก รักโดนยิงไป
อัดแล้ว
อ่า
ฮะอัดแล้วเหรอ
อัดอยู่ครับ
โอ้ย
เอ้ยคุณคุณฟุกฆ่าตัวตาย
อ้าวฟุกอ่ะ อ้าว
ทำไมนะ
ก็ว่าทำไมยิงก็ไม่จบ
ก็เราอยู่ในฐาน ฝึกปืนนี่อยู่
ฟุก น้องฟุก
ถูก
ไปดูทันเล่นดีกว่า ไปเลยทันมาฟังฟรีไฟอะไร อุ้ยระเบิดเต็มหน้า
อื้อหือเราแพ้
ไม่ทัน
เราแพ้
บอก
เมื่อกี้เรายังแพ้เฟิร์นเลย
ฮะ
คุณน่ะชนะเรา
ไม่เชื่อเราแพ้
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
มันใจในตัวเอง อ่ามาดูคุณรักกัน ไปดูทันเดือ เออ
น่ะเห็นไหม
เย้รักชนะด้วยครับ
เราเปิดได้ไงอ่ะ เอ้าเราแพ้เฟิร์นเนี่ยเราแพ้ ชมเชยนี่ได้ห้าสิบหรอ
เออ
เออก็เลย ก็ดีอย่าไปซื้อมีดบิน
มันจะเอามาให้ตาล็อกปั๊มต่อ
ใช่เหรอ
อืมถ้ามันได้ตังค์
แล้วแล้วคุณทัน
แต่แล้วยิงแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว เอ้ย
ไม่เราแพ้โห
เราแพ้
คุณดูสกอร์
ไม่มาเถียงกันทำไมว่าใครแท้
เมื่อกี้เราซูมยิงอ่ะ
เออ ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ชนะหนึ่งร้อยแพ้สี่เก้า เกือบจะครึ่งเลยนะเนี่ย headshot ลดมาได้ยังไง
ไม่รู้ เราไม่ได้เล่นด้วย
มาแล้วโอ้รัก
เอาแล้วปะทะกันเลยเย้
ดู
Yes
แมตช์นี้ก็จบกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอตัดไปที่แมตช์หน้าเลยครับสวัสดี
ด้วย
ที่นี่ครับ
ครับโอเคก็แมตช์ผู้ชนะทั้งสองแมตช์นะครับคุณเฟิร์นแข่งกับคุณเฮลไนเซอร์นะฮะ
แล้วถ้าใครชนะก็ไปสู้กับคุณฟุกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยฟุกฟุกฟุก
แล้วถ้าใครแพ้อะ
ดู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 อ่า
แล้วถ้าคนแพ้อะ
คนแพ้ก็จะได้ที่สองนะฮะ
นับถืออะไรวะเมื่อกี้
ที่สาม
ตนาย
เรา เราล็อกเราไม่ได้ชมเชยใช่ไหม
บอกว่าได้
ฮะ
เรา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 
บอกว่าได้เพราะคะแนนเท่ากัน
เออ เย่
โอ้ย
ดี
เฮลไนเซอร์ชนะแพ้โดนโดนสไนไม้ยิง
ด้วยทนาย ทนายก็โถด
เทพสัตว์
เกินกากก็ไม่รู้
ไม่ใช้ พี เอส จี วัน ก็ดีแล้ว
มาดูคนนั้นเล่นกันเว้ยเขาเก่งกันได้ยังไง
โอ้ยยังยิงก็ไม่โดนเลยนะครับ เออเอาแล้วเอาแล้ว เออเอาแล้ว
โอ้ไททัน
โดนไต่ออกมาแล้วเย้
ใครแพ้
นัดนัด
เข้ามาคุณเฟิร์นไปไหน
นัดมันต้องโชว์เทพก็ได้นะเหมือนนัดจะ
ใครฟุกตอนตอนนี้ใครนำ
เออครับโชว์
นัดอะ
ฟุกตอนนี้ใครนำ
ตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ ไม่ได้ตอบนี่หว่า
เอ้ยคุณคุณคนที่ไม่ได้แข่งกรุณาปิดไมค์ก่อนนะครับ
คุณนัทเขาถือ พี เอส จี วัน อยู่ พี เอส จี วัน
เจอกันแล้วเลือดเหลือหกเท่านั้นเออ
เขายิงโดนไหมโดน้
เย
โอ้
คุณนัท
ย เอาปืนเลยดิ อันนี้แหละ
ถ้าสมมุตินะฮะถ้าคุณเฟิร์นได้คะแนนเท่ากับ ลัก ก็ลัก ต้องแข่งใหม่นะฮะอีกรอบหนึ่ง
เราเล่นอยู่อ่ะ เราเล่นอยู่
ไม่ไม่ถ้าถ้าเฟิร์นได้คะแนนเท่าเท่าลัก
น่าจะมีคนเดิน
คุณนัททำไมต้องซูมลอย
เย่ได้เชแท็กเอ้ยได้เชแท็กได้เชแท็ก
เอ้ย
โอ้เชเชแท็กกาลิน่าอยู่
เออปืนพกโชว์
บกโชว์
ทอล์กโชว์
เออ
ไทยแลนด์เกมโชว์
จะบอกว่ามีแค่อย่างนั้นไม่ใช่เหรอพกโชว์ไม่ที่ไหน
พกโชว์ เจอเจอกันยังยังจะเจอกันแล้วเจอแล้ว ใกล้เจอกันแล้วครับ อ่ะเจอเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย เอ้ย
โดนไหมโดนไหม
คุณนัทคิดยังไงครับใช้ พี เอส จี วัน Quick Zoom
เพราะมันถนัดอย่างนี้อยู่แล้วนี่หว่า
ที่วันมันเป็นพีห้า โอ้ดิงกลัว
เอ้ย
โอ้ยไม่โดน
ปืนพกโชว์อีกแล้ว
เล่น
นี่
ฝีมือก็เกือบจะตก
สุดยอดนะ
จริง
โอเคตอนนี้ได้เดี๋ยวผมจะ
นี่นี่นี่ดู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 
ถึงเวลาที่ผมต้องให้คะแนนแล้วนะฮะ
กลับมาดูคนนั้นเล่นต่อ ถือพกบูมาเลยนะ
มั่นใจมากนะฮะ เออเออ
สามนัดโดนไปแล้ว
หรือเท่าไหร่นะนั่นน่ะ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เออ เย้เจ โอเคฮะแล้วก็ไปสู่แมตช์ต่อไปนะครับโอเคนี่ก็เป็นแมตช์ขั้นรุนแรงผู้ชนะจากทั้งทั่วแมป
เอาคิดมาเดี๋ยว
มาแข่งกับแอดมินนะฮะซึ่งก็คือคุณตำนานซึ่งคุณตำนานจะได้ในแมปนี้ถ้าชนะจะได้เต็มเต็มไปเลยสิบคะแนน แล้วผมจะให้คะแนนอีกทีเนื่องจากว่าเขาไม่ได้แข่งรอบแรกนะฮะทำให้คะแนนเขาอาจจะน้อยกว่าคนอื่นในรอบนี้เขาเลยมีคะแนนเต็มถึงสิบคะแนนด้วยกันเพราะว่าคนอื่นจะมีคะแนนเต็มแค่ห้าคะแนนนะโอ้ปะทะกันแล้วครับ เออเรียบร้อยครับ
อือหือ
เฮลเนเซอร์นอนนอนจมกองเลือดเลยฮะ
ไหนวะเห็นแต่ไม่มีเลือดออกเลย
เราเยอะนะ
จะหมดแล้วเอาไปใช้ตรงนี้เฉย
ปะทะแล้วปะทะแล้ว ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะฮะ ผมกลัวว่าคุณโชว์แล้วจะคุณจะแพ้นะ อ้าวถือคิดมาครับเอาแล้วเอาแล้ว
ลูซี่คู่ ได้ดูโอลูซี่ ได้ใช้แล้วดูโอลูซี่
โอ้ยแย่แล้วคุณเฮลไนเซอร์ใกล้แล้ว
ยังไงครับยังยังไงครับ ผมลุ้นอยู่ ผมลุ้นอยู่นะ จะมาทดสอบปืนนะ
ระวังให้ดีนะฮะระวังให้ดี
ทดสอบดูโอลูซี่นะ
จะเลิกโอ้ย โอ้เลือดใกล้เคียงกันมาก
ยิงไม่คมปืน
เฮ้ย
กระจายอย่างมากนะ
ทำไมเราเข้าไปดูการแข่งไม่ได้
โห
เอาแล้วเอาแล้วเย้เย้
ดู ดูโอลูซี่อย่างกระจายอ่ะ
เอ้ยโอ้ยคุณนัทชนะครับ
โอ้เลือดสิบสอง
เนื่องจากเขาใช้ปืนนี้นะฮะ ถ้าเขาใช้ปืนเดียวกันเนี่ยคุณคุณนัทแพ้แน่นอนครับ
อ้าวแล้ว โหไม่มีนี่หว่าไม่อยากซื้อ
อ้าวปะทะกันแล้ว เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วครับ โหเปิดอย่างนี้ เย้เย้ขนาดใช้คิดนะเนี่ยทำไมนายกากจังเลย
อือ
แต่ผมใช้ปืนแรก
แฮ่แฮ่
สองหนึ่งนะฮะสองหนึ่ง คู่นี้มันคู่ที่สูสีมากนะ
เล่นอะไรดีอะไม่มีอะไรเล่นหรอ
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
อามยังเล่นอยู่วะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เอา เอ ไอ ไปเซิร์ฟอื่นแล้ว
เอ้ย เอ้
เออ
ยสามหนึ่งแล้วครับ
ย้ายไปเซิร์ฟเลย
อ๋อแพ้อยู่แล้ว
คนมาน่ะ
ตำนานนำไปสามแล้ว
ตบมือนะตบมือ
ถ้าตำนานชนะนะฮะ ก็จะเป็นที่หนึ่ง ยกเว้นถ้าคุณอยากได้เงินเยอะกว่านี้ คุณก็ต้องแข่งกับผมให้ชนะนะฮะ
ได้เท่าไหร่อะถ้าชนะกาล็อกอะ
สองร้อย
สามร้อย
เพิ่มไปสามร้อยเหรอ
อืม
ก็ดีนะสิ
น่าจะเจอกันแล้วนะฮะ เออหลับไปครับ
อ่ายังไงนี้ก็ดีที่สุดอะ
เบอร์นั้นก็เท่ากับ ก็เพิ่มเงินเพิ่มไปสามร้อยใช่ไหม
ไม่เพิ่มเพิ่มไปยี่สิบบาทกลับไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
โอ้
โอ้ ไม่น่าฆ่าตัวตายเลยครับ จบเร็วมาก สี่ต่อสองแล้ว เดี๋ยวขอให้คะแนนก่อนนะครับ
Mass kill
โอ้
จบยังไงได้
โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค
เอาฟุกชนะแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวขอไปสรุปผลนะฮะโอเค
แล้วคู่ไหน
สรุปผลกันเลยนะฮะ คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือตำนานได้คะแนนรวมกันสิบสี่นะฮะ คุณเฮลไนเซอร์ได้คะแนนรวมกันสิบสองครับ คุณเฟิร์นได้แปดนะฮะ ฮานองแอนลักได้เจ็ดนะฮะ โอเค เราจะไปมอบรางวัลเลยแล้วกันนะฮะ
ใครได้ที่สาม
ที่ไหนฮะ